ผมว่าเขาเอานะนะครับไทยใหญ่เอานะนะครับไทยใหญ่มองจุดด้อยอยู่นะครับไทยใหญ่มองว่าว้าแดงจะอ่อนแอตอนไหนนะครับตอนนี้นะผมคิดว่าแบบนั้นทุกวันนี้เขายังรบกันอยู่นะครับทุกวันนี้เขาก็สู้กันอยู่นะ นะครับถ้าเกิดว่าเราสนับสนุนนะครับเพราะว่าเขามาลุกล้ำอธิปไตยเราไงเราก็มีสิทธิ์ที่จะสนับสนุนไงนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับณปัจจุบันนี้นะกองทัพพม่ากับกองทัพว้านะครับหรือว่าสหรัฐว้าสหรัฐว้านะครับรวบรวมกำลังกันนะครับกองทัพพม่ากับสหรัฐว้านะครับรวบรวมกำลังกันเข้าตีนะครับรัฐฉานนะครับหรือว่าไทยใหญ่นั่นเองนะครับทุกวันนี้เขาก็ยังสู้รบกันอยู่นะครับเมื่อเมื่อวันที่ห้าแค่นั้นเองนะครับเมื่อวันที่ห้าที่ผ่านมาที่เขาหยุดยิง นะครับ หลังจากนั้นนะครับนะเรื่องราวต่างๆนะครับเขานะไม่ได้ให้เกียรติเราเขามองเรานะครับว่าเป็นการไม่เด็ดขาดนะครับเขาไม่ได้กลัวเรานะครับเขาไม่ได้กลัวอำนาจทางทหารของเราเลยนะลุกล้ำอธิปไตยนะครับลุกล้ำเขตเข้ามานะสร้างฐานเดียวกันขนาดเรายื่นข้อเสนอให้แล้วเขาก็ยังบอกว่าเขาไม่ถอยนะครับนะ อ่ะนะครับวันนี้
<coughs> พี่ตชดคนนี้นะ อืมพี่ทหารไทยคนนี้ก็บอกว่า ไอ้ทางว้าทาง กองทัพสหรัฐว้าเนี่ยนะทาง พม่าเนี่ยนะเขาไม่ได้เกรงกลัว